วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
จะพาไปเที่ยวในเขตของอำเภอท่ามะกาซึ่งเป็นประตูหน้าด่านของจังหวัดกาญจนบุรีที่รู้จักกันก็คือลูกแกนั่นเอง
วันนี้เราไปกี่ที่
วันนี้เราไปด้วยกัน 4 ที่ครับล้วนแล้วแต่เป็น 4 ที่ของทางผ่านทั้งหมดเลยที่ทำรูททางการท่องเที่ยวให้วัด 3 วัด แล้วก็คาเฟ่ชิคชิคชิลๆอีกหนึ่งที่
สถานที่ที่ว้าวสำหรับวันนี้เลย มีที่ไหน
ทุกที่ว้าวเหมือนกันหมดแต่ว้าวแตกต่างกันไป
ว้าวนะฮะว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวมันจะ
ว้าวเลย ว้าวว้าวเลยนะฮะ
ว้าว
อ้าวนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็มาอยู่ที่วัดโพเย็นโชคดีครับมาเจอมัคคุเทศก์เมื่อก่อนจะเป็นมัคคุเทศก์น้อยแต่ทีนี้อยากให้น้องเมย์แนะนำตัวเองก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันนางสาวบุญญาพรฉินสวัสดิ์พันธ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ในการนำชมวัดโพเย็นค่ะ ตำแหน่งก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลูกแก่ค่ะ
หรือว่าสอทอนั่นเองเขาเรียกกันสอทอน้องเมย์ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเควันนี้เนี่ยที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้มาเว้ามาชมสถาปัตยกรรมทิเบตซึ่งประเทศไทยน้อยนะ
ค่ะ น้อยค่ะ
น้องเมย์ครับน้อยมาก
น้อยแต่มีนะคะ
น้อยแต่มีแต่ของเรานั้นมันจะมี
ใช่
story อะไรหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูไป
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับก็คือจากที่โควิดทำให้การท่องเที่ยวของบ้านเราเมืองกาญเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจางมันหายไปช่วงหนึ่งวันนี้นะครับก็เลยอยากที่จะมานำเสนอนะครับวัดโพเย็นที่ใครเข้ามาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นวัดแรกที่ต้องผ่าน
ก็โชคดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จที่เราช่วยกันพัฒนาช่วยกันประชาสัมพันธ์ บ้านของเรา
อนุญาตไม่ได้ใช้เสียงดังเพราะว่าเมื่อตอนนี้กำลังอยู่ในพิธีเสกข้าวซึ่งพิธีเสกข้าวเนี่ยจะเป็นพิธีที่ พระของจีนนะครับหรือพระจีนเนี่ยต้องทำทุกวัน
ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่ว้าวแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นห้องใต้ดิน หรือเราเรียกว่าสุสานใต้ดินนะคะ ก็เป็นจตุระเจดีย์นะคะ ที่จะเป็นจุด unseen ที่ใครๆต้องมาเคารพศรัทธา แล้วก็กราบไหว้บรรพบุรุษของเราค่ะ
ในสิ่งว้าวของผมเนี่ยที่ผมเห็นแล้วคือประติมากรรมทิเบตลองดูครับลองชมดูครับว่าหาดูที่ไหนไม่ง่ายนะครับในเมืองไทยเอาจริงๆนะตั้งแต่พี่เกิดมาเนี่ยจนอายุ40 ปีปีนี้40นะบอกตัวเลขไม่จริงๆไม่อยากจะบอกเลยอยากจะบอกว่า30 35นะฮะ40 ปีเนี่ยที่ผมเขาเรียกดำเนินชีวิตมาเนี่ยเพิ่งจะเห็นที่นี่แหละเห็นที่นี่ที่แรกจริงๆแล้วก็พอเดินเข้ามาปุ๊บข้างนอกตามที่บอกไว้ตอนต้นว่าดูเหมือนไม่มีอะไรแต่พอได้เข้ามาเรื่องแต่โบสถ์ตั้งแต่องค์พระประธานจนลึกเข้ามาถึงปัตยกรรมทิเบตอะทำให้ผมว้าวแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนว้าวไปกับผมนะครับวันนี้จึงพามาเที่ยวที่นี่ครับวัดโพเย็นครับชมครับ
เป็นไงครับวันนี้นี่ที่แรก
โอ้ เพิ่งจะเริ่มต้นเอง
เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวไปไหนกันต่อนี่ไปไหนกันต่อ
ใช่เพิ่งเริ่มต้นเอง ว่ามีแผนเยอะเลยแต่ว่ามีหลายหลายวัดอะหลายที่ท่องเที่ยวอะคาเฟ่ด้วยนะที่อยากจะไปเราไม่รู้ว่าจะไปได้เท่าไหร่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับไปวัดลังวานกัน
อ่าฮะ อ่า โอเค โอเค
วัดลังวานเนี่ยวัดประจำวันเกิดพี่นะ
อื ม
วัดพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกาญ
ครับ